วิธีการรับเงินละเรามีค่าคอมมิชชั่นโผล่ขึ้นมานะครับกดเข้าไปที่รายได้นะครับอย่างเช่นวันนี้เนี่ยได้ห้าร้อยนะครับเจ็ดวันที่ผ่านมานะครับผมได้หมื่นนึงอะไรเงี้ยครับก็คือเราจะถอนเงินเนี่ยนะครับก็ให้เราไปที่คำว่ารายได้นะครับครั้งแรกเลยเนี่ยนะครับไอตอนเพิ่มตะกร้าเนี่ยจำได้ไหมครับเขาก็จะให้เราใส่ชื่อนามสกุลนะครับภาษาไทยใครใส่ภาษาอังกฤษก็ได้นะแต่ว่าขอให้มันตรงกับตัวบัญชีธนาคารนะครับแต่ผมใส่ภาษาไทยตอนนี้เนี่ยนะครับพอเรามาเริ่มต้นจะถอนเงินละนะครับเขาก็จะให้เราใส่เลขบัญชีธนาคารนะครับกดตรงถอนยอดคงเหลือเนี่ยนะครับถ้าใครยังไม่ได้เพิ่มบัญชีเนาะมันจะให้เพิ่มบัญชีตรงนี้นะครับและการอัปเดตล่าสุดเลยเนี่ยมันจะมีการถอนอยู่สองแบบด้วยกันก็คือหนึ่งนะครับถอนแบบอัตโนมัติถอนแบบอัตโนมัติเนี่ยนะครับมันไม่ต้องยืนยันบัตรประชาชนแต่ว่ามันจะกดถอนไม่ได้แต่เขาจะโอนเงินทุกวันพุธอาจจะมี delay บ้างอะไรบ้างแต่เขาจะโอนทุกวันพุธอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรเพราะมันง่ายแต่ถ้าเราอยากจะกดถอนเลยนะครับให้เราเลือกกดถอนด้วยตัวเองนะครับซึ่งมันเงินมันจะเข้าเลยแต่ว่าการถอนเงินด้วยตัวเองเนี่ยนะครับมันจะต้องยืนยันบัตรประชาชนซึ่งหนึ่งบัตรประชาชนนะครับมันสามารถไปยืนยัน TikTok แบบนี้ได้ห้าอันอันนี้ก็คือข้อมูลล่าสุดวันที่สิบสี่กรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและมันจะให้ใช้เบอร์โทรศัพท์ที่ผมบอกไว้ตอนต้นน่ะว่าอย่าเพิ่งยืนยันเบอร์โทรนะเมื่อเรามั่นใจแล้วว่าเราจะทำในหน้าช่องนี้นะครับก็ให้เราใช้เบอร์โทรกับบัญชีนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราใช้เบอร์โทรซ้ำกับ TikTok Account อื่นแล้วมันจะไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยใครที่ไปเชื่อมเบอร์โทรบัญชีอื่นแล้วเนี่ยไม่ได้นะครับไปซื้อซิมมาแล้วก็มาเชื่อมเพื่อรับ เอส เอ็ม เอส นะครับแล้วก็ใครที่มีปัญหาว่าถ่ายรูปบัตรประชาชนหน้าหลังไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับก็ไปหาที่สว่างๆนะครับหรือว่าเปลี่ยนมือถือที่มันแบบกล้องชัดๆนะครับหลายคนมีปัญหาเรื่องถ่ายรูปบัตรประชาชนหน้าหลังไม่ได้นะครับส่วนใครที่กลัวในเรื่องของความปลอดภัยข้อมูลส่วนตัวอะไรเงี้ยนะครับก็ตั้งถอนแบบอัตโนมัตินะครับแล้วก็ยื่นภาษีให้เรียบร้อยด้วยนะครับภาษีเนี่ยก็มีตอนต้นปีนะครับไปยื่นได้เลยนะครับก็เก็บหลักฐานให้เรียบร้อยเพราะว่า TikTok เนี่ยเขาก็จดเป็นบริษัทในประเทศไทยแล้วนะครับ TikTok ประเทศไทยดังนั้นเนี่ยเรายืนยันบัตรประชาชนเนี่ยเขาก็จะต้องมีการหักหน้าที่จ่ายอะไรแบบนี้นะครับถ้าในอนาคตมันมีเนาะแต่ตอนนี้ยังยังไม่มียังหาไม่เจอนะครับถ้ามันมีการหักหน้าที่จ่ายเนี่ยก็คือการที่สรรพากรรับรู้ในเรื่องของเรามีรายได้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถึงมันยังไม่มีหักหน้าที่จ่ายอะไรเนี่ยครับเราก็ยื่นให้เรียบร้อยนะครับไม่มีปัญหานะครับเราจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องภาษีนะครับแต่สำหรับใครที่ทำเป็นรูปแบบบริษัทเนี่ยนะครับผมยังหาวิธีการใส่เป็นแบบบริษัทยังไม่ได้นะครับสำหรับในหน้า TikTok นะฮะลองปรึกษาบัญชีดูนะครับว่าทำยังไงแต่ถ้าเป็นบุคคลทั่วไปเนี่ยครับก็ยื่นนะครับภงดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งนะครับปกติได้เลยครับ